เรียกได้ว่ากำลังเป็นดราม่าเดือดมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของประเด็นบริษัท ดิ ไอคอน กรุ๊ป จำกัดนะครับที่ถูกจับตามองว่าเป็นธุรกิจขายตรงที่หลอกคนเข้ามาร่วมลงทุนหรือเปล่านะครับแล้วก็ได้พบว่ามีผู้เสียหายที่เข้ามาร้องเรียนกันเป็นจำนวนมากอีกด้วย และนอกจากนี้นะครับก็ยังได้ปรากฏชื่อของพิธีกรหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มกันต์ กันตถาวรหรือว่าบอสกันนะครับที่ได้นั่งตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ หรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัทนี้นะครับจนต่อมาทางด้านของเจ้าตัวนั้นนะครับก็ได้ออกมาประกาศยุติการเป็นพิธีกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้นะครับหนุ่มกันนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับโดยได้ระบุว่าเนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับตัวผมเอง ซึ่งตัวผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และความรับผิดชอบต่อตัวเองและก็สังคม รวมไปถึงต้นสังกัดและก็ผู้ที่ร่วมงานกับผมด้วย จึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในทุกรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจนและความกระจ่าง และพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อความถูกต้องในกระบวนการยุติธรรมและล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำเอาทัวร์ลงเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ทางด้านของภรรยาสาวสุดสวยนะครับอย่างสาวพลอย อัยดาได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสามีอย่างหนุ่มกันนะครับซึ่งสาวพลอยนั้นเธอก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มกันนะครับเป็นอิโมจิรูปหัวใจนะครับซึ่งงานนี้ก็ทำเอาทางด้านของชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถล่มยับกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากพอเข้าไปส่องในโพสต์เก่าของสาวพลอยนะครับก็ได้พบว่าเธอนั้นเคยโพสต์ขายคอร์สเรียนยิง ad ออนไลน์แล้วก็สร้างเพจนะครับในราคา เก้าสิบแปด บาท จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเลยทำให้หลายคนนะครับเห็นแล้วต่างรู้สึกเดือดกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์